ถ้าคุณต้องนอนอย่างน้อย 8 ชั่วโมง เพื่อที่จะทำอะไรได้ในระหว่างวันแล้วก็ ผมเข้าใจคุณนะ แต่ถ้าคุณได้นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมง และยังทำงานได้โดยไม่มีปัญหาเลย มีโอกาสที่คุณจะมีภาวะการนอนสั้น ซึ่งเป็นภาวะทางพันธุกรรม ที่ทำให้คุณนอนหลับได้น้อยกว่าคนอื่นๆมาก และไม่รู้สึกเสียใจกับเรื่องนั้นเลย ที่ดีไปกว่านั้นคือเท่าที่รู้มันไม่มีผลข้างเคียง คุณจึงมีแต่ได้กับได้ จะว่าไปแล้วคุณเคยตื่นขึ้นมา และมองผมที่ยุ่งเหยิงด้วยความหงุดหงิดหรือเปล่า และตอนนี้ลองนึกภาพว่ามันจะดูไม่เรียบร้อยแบบนี้ตลอดไป และทำอะไรกับมันไม่ได้เลย นี่เรียกว่าโรคผมยุ่งถาวร ผมของคุณมักจะชี้ฟูอยู่ตลอดเวลา และไม่มีน้ำหรือเจลใส่ผม ไม่ว่าจะปริมาณเท่าไหร่ ที่จะทำให้ผมอยู่ทรงได้ โชคดีที่มักเกิดในเด็กและจะหายไปได้เอง เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น แต่ก็เป็นข้ออ้างที่ดีเมื่อไม่อยากเสียเวลาหวีผมในตอนเช้า แขนคู่ที่2จะมีประโยชน์ในหลาย ๆ สถานการณ์ แต่นิ้วที่เพิ่มขึ้นก็อาจช่วยได้เช่นกัน ประมาณ1ในทุก ๆ 500 คน เกิดมาพร้อมนิ้ว 6 นิ้ว ที่มือทั้งสองข้าง เฮ้ ตีมือกันหน่อยสิ ในกรณีส่วนใหญ่จะถือว่านิ้วเกินนั้นไร้ประโยชน์ และจะถูกเอาออกไป แต่จากการวิจัยพบว่าคนที่มี 6 นิ้วทำสิ่งต่าง ๆ ในชีวิตประจำวันได้มากมาย ด้วยมือข้างเดียว เช่นผูกเชือกรองเท้าหรือเล่นวิดีโอเกมด้วยเกมแพด ผมสงสัยว่านี่คือวิวัฒนาการขั้นต่อไปของมนุษย์หรือเปล่า ผมคิดว่าการซื้อถุงมืออาจเป็นเรื่องยากอยู่นะ หากมือนี้ดูแปลกๆ นั่นเป็นเพราะนิ้วหัวแม่มือมีกระดูก 3 ท่อน ประมาณ1ใน 25,000 คนเกิดมาพร้อมกับนิ้วหัวแม่มือที่มีกระดูก 3 ท่อน แทนที่จะเป็น 2 ท่อนตามปกติทำให้มือของพวกเขามีลักษณะพิเศษมาก และเมื่อมันเกิดขึ้นร่วมกับภาวะ 6 นิ้ว ซึ่งก็ไม่ได้หายากสักเท่าไหร่ มันก็ยิ่งแปลกเข้าไปอีก อาการดังกล่าวไม่ได้ทำให้รู้สึกไม่สบายมากนัก ซึ่งจริง ๆ แล้วกิจกรรมบางอย่างกลับทำได้ง่ายกว่า เมื่อมีนิ้วหัวแม่มือที่ยาวกว่า ลองนึกภาพคนตกจากหลังคาตึก 10 ชั้น แล้วก็มีแค่รอยฟกช้ำและรอยขีดข่วนเล็กน้อย แต่กระดูกไม่หักเลยสิ ความผิดปกติทางพันธุกรรมดังกล่าว ถูกค้นพบในปี 1994 มันทำให้กระดูกของคนเรามีความหนาแน่นมากกว่าปกติ ประมาณ 8 เท่า ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วจะทำให้กระดูกไม่มีทางหักได้ มีกรณีที่ชายคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุรถชนอย่างรุนแรง และไม่เพียงแค่รอดตายเท่านั้น แต่กระดูกยังไม่หักเลยแม้แต่ท่อนเดียว ที่ดีไปกว่านั้น อย่างน้อยก็สำหรับเขาก็คือ คุณลักษณะนี้ดูเหมือนจะถ่ายทอดทางพันธุกรรม ซึ่งหมายความว่าเขาส่งต่อไปยังลูกๆของเขาได้ และพวกเขาก็จะไร้เทียมทานเช่นกัน ลักษณะต่อไปนี้ไม่ได้ทำให้คุณมีความสามารถเหนือปกติ แต่ก็ดูสวยดี เฮเทโรโครเมียทำให้ดวงตาของคุณมีสองสีที่แตกต่างกัน เช่นข้างหนึ่งสีน้ำตาลแดง และอีกข้างสีฟ้า มันเกี่ยวข้องกับระดับของเมลานินในร่างกายของคุณ นั่นคือเม็ดสีที่มีผลต่อสีผิว ผม และดวงตาของคุณ นอกจากนี้ยังมีเฮเทโรโครเมียบางส่วน ที่ทำให้ดวงตาข้างใดข้างหนึ่งมีสีต่างกัน มันไม่พบบ่อยนักในมนุษย์ แต่ผมพนันได้เลยว่าคุณเคยเห็นในสุนัข โดยเฉพาะฮัสกี้ สายพันธุ์นี้มีแนวโน้มที่จะมีอาการนี้โดยธรรมชาติ และมันดูเจ๋งมาก คุณคงเคยได้ยินมาว่าคอเลสเตอรอลส่งผลเสียต่อร่างกาย และโดยปกติแล้วมันก็กำจัดออกไปได้ยาก แต่มีคนที่มีภูมิคุ้มกันคอเลสเตอรอลตามธรรมชาติอยู่ ยีนพิเศษในร่างกายจะไม่ปล่อยให้คอเลสเตอรอลสะสมในเลือด จึงสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาส่วนใหญ่ที่อาจเกิดจากคอเลสเตอรอลได้โดยง่าย ระดับคอเลสเตอรอลที่ต่ำเกินไปก็อาจเป็นปัญหาได้เช่นกัน แต่ในกรณีส่วนใหญ่คอเลสเตอรอลจะไม่ได้ถูกกำจัดออกไป แต่แค่เก็บไว้เฉยๆ ดวงตาของเราทำให้เรามองเห็นสี และเฉดสีได้นับล้าน โดยมีกรวย3ประเภทอยู่ภายในตา แต่ละประเภทมีหน้าที่ในการมองเห็นช่วงของเฉดสี ระหว่างสีหลัก3สีได้แก่ แดง เขียว และน้ำเงิน แต่มีคนที่มีกรวยเสริม เรียกว่าภาวะเตตราโครมาซี และเราจินตนาการไม่ออกเลยว่าโลกจะเป็นยังไงสำหรับพวกเขา พวกเขามองเห็นเฉดสีมากกว่าคนอื่นหลายล้านเฉด และแสดงให้คุณเห็นความแตกต่างระหว่างสองสีที่เหมือนกันได้ ที่น่าสนใจคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่เคยมีกรวย4ประเภทในดวงตา ในอดีตอันไกลโพ้น แต่ก็สูญเสียไป1ประเภทในกระบวนการวิวัฒนาการ ภาวะที่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ แต่ก็หายากไม่น้อยไปกว่ากันคือสองขวัญ ขวัญคือเส้นผมที่อยู่ด้านบนของศีรษะ ซึ่งม้วนเป็นเกลียว มองหาได้ไม่ยากถ้าคุณมีผมสั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นส่วนที่ยากที่สุดในการทำให้เรียบ คนปกติจะมี1ขวัญ แต่มีคนโชคร้ายที่มี2ขวัญ และเพิ่มปัญหาในการหวีผมให้เรียบขึ้นเป็น2เท่า แต่บางคนก็เชื่อว่าการมี2ขวัญนั้นเป็นสัญญาณของความโชคดี หรือแม้กระทั่งสติปัญญาที่สูง ถ้าคุณเคยอยากเจอซูเปอร์แมนหรือซูเปอร์เกิร์ลในชีวิตจริงๆ ให้หาคนที่มีโปรตีนไมโอสแตตินไม่ทำงาน มันเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมของแท้ ที่ทำให้คนเราแข็งแรงมากขึ้น กล้ามเนื้อของพวกเขาเติบโตไม่หยุด ตั้งแต่อายุยังน้อย เด็กที่ไมโอสแตตินไม่ทำงาน จะพัฒนาร่างกายได้เร็วกว่าเพื่อน และเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ พวกเขาจะประสบความสำเร็จด้านกีฬามากกว่า อาการนี้พบครั้งแรกในวัว วัวบางตัวมีกล้ามเนื้อมากและไขมันในร่างกายน้อย ปรากฏว่ามนุษย์ก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกัน การปีนภูเขาไม่ใช่เรื่องยากสำหรับร่างกายเท่านั้น แต่ยังยากสำหรับปอดด้วย การหายใจจะยากขึ้นเมื่อคุณเข้าใกล้ท้องฟ้ามากขึ้น เพราะอากาศจะเบาบางลงเมื่อขึ้นที่สูง แต่ก็ไม่เท่าไหร่สำหรับชาวทิเบต การวิจัยแสดงให้เห็นว่าผู้ที่อาศัยอยู่บนเขา มีการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมโดยเฉพาะ พวกเขาหายใจบนภูเขาที่มีอากาศเบาบางได้อย่างง่ายดาย ราวกับว่าอยู่ที่ราบเชิงเขา นอกจากนี้ยังทำให้พวกเขามีความอดทนมาก และทำงานหนักได้มากกว่าคนทั่วไป ทำให้ยีนที่รับผิดชอบในการปรับตัวนี้ถูกเรียกอีกอย่างว่า ยีนสุดยอดนักกีฬา ภาวะทางพันธุกรรมที่หายากที่สุดอาจเรียกว่าเลือดสีทอง เพราะช่วยชีวิตผู้คนได้หลายล้านคน เท่าที่รู้มีเพียง 40 คนเท่านั้นที่มีกรุ๊ปเลือดนี้ในโลก พวกเขาไม่มีแอนติเจนของเซลล์เม็ดเลือด RH ซึ่งหมายความว่าทุกคนรับเลือดของพวกเขาได้ แม้แต่คนที่มีกรุ๊ปเลือดที่หายากมาก และแม้ว่าเลือดของพวกเขาจะไม่ได้เป็นสีทอง แต่ก็มีค่ามากกว่าทองคำแน่นอน ถ้าคุณจำอลิซาเบธ เทเลอร์ได้ คุณอาจจำได้ว่าดวงตาของเธอนั้นสวยงาม และคมโตแค่ไหน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความผิดปกติทางพันธุกรรมที่หายาก ขนตาสองชั้น ผู้คนจำนวนไม่น้อยทั่วโลกมีขนตาสองแถว แทนที่จะเป็นแถวเดียว ซึ่งทำให้ดูสวยงาม แต่มันก็มีข้อเสีย ขนตาแถวที่สองอาจเข้าตาได้ และทำให้เกิดการระคายเคือง เพราะงั้นในบางครั้ง ผู้ที่มีภาวะนี้ต้องถอนขนตาส่วนเกินนั้นออก ฝาแฝดเหมือนนั้นหายากพอสมควร แต่ฝาแฝดเทียมนั้นก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากมาก แม้ว่าพวกเขาจะเกิดจากไข่ใบเดียวกัน แต่บางครั้งเด็กๆก็ไม่ได้มีหน้าตาเหมือนกัน ในบางกรณีสีผิวอาจแตกต่างกันได้ เด็กเหล่านี้มักเกิดจากพ่อแม่ต่างเชื้อชาติ เช่นฝาแฝดคนหนึ่งอาจสืบทอดยีนผิวขาว และอีกคนสืบทอดยีนผิวคล้ำประมาณนั้น โรคด่างขาวเป็นภาวะที่ทำให้ผิวหนัง ผมและเล็บมีสีขาวเป็นหย่อมๆ เนื่องจากไม่มีเมลานิน ประชากรโลกประมาณ 2% เป็นโรคนี้ และน่าแปลกใจที่ในปัจจุบันมันกลายเป็นแฟชั่นไปแล้ว มีนางแบบแฟชั่นที่ประสบความสำเร็จหลายคนที่เป็นโรคด่างขาว และคุณก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาดูสง่างาม คางบุ๋มก็เหมือนกับลักยิ้มบนแก้ม มันดูน่ารัก และยังเป็นการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมอีกด้วย มันจะปรากฏขึ้นเมื่อกระดูกหรือกล้ามเนื้อในขากรรไกรล่าง ไม่เชื่อมรวมกันอย่างสมบูรณ์ ระหว่างพัฒนาการของทารกในครรภ์มันเป็นกรรมพันธุ์ แต่ถ้าคุณมีคางบุ๋มก็ไม่ได้หมายความว่าลูกๆของคุณจะมีด้วย มีปัจจัยแวดล้อมอื่นๆที่ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นได้ ถ้าโรคด่างขาวหมายความว่าคุณขาดเมลานินบางส่วน ภาวะผิวเผือกก็เป็นภาวะที่เม็ดสีหายไปจากร่างกายของคุณโดยสิ้นเชิง มีเพียงไม่กี่คนที่มีภาวะนี้ และพวกเขาดูน่าเหลือเชื่อมาก เพราะผิวที่ขาวเหมือนหิมะ ผม ขนตา และดวงตาสีฟ้าซีด หรือสีเทา สัตว์ก็มีภาวะนี้ได้เช่นกัน มีกรณีที่น่าทึ่งของนกยูงเผือก และแม้แต่จระเข้ที่มีสีขาวทั้งตัวด้วย โรคผิวเผือกอีกประเภทหนึ่งเรียกว่า Ocular Albinism ความแตกต่างก็คือมันมีผลต่อดวงตาเท่านั้น การขาดเม็ดสีในม่านตาทำให้ดวงตาดูแปลกมาก ข้อเสียของมันก็คือการขาดเมลานินทำให้ดวงตาไวต่อแสงมาก คนที่มีอาการนี้จึงต้องดูแลสายตาเป็นอย่างมาก